สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ตอนนี้ส พาโชคกับมาที่บ้านเฮียเจเต้นรถครับ เฮียวิเชียนครับเฮียวิเชียนกับเจเต้นรถครับมาเบิ่งว่าเพิ่น มีความเคลื่อนไหวอหย่างแน่ครับมื้อนี้ก็ได้ มาเกาะติดสถานการณ์นะครับบางที่อาจจะมีแนวทางไว้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละครับ ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ช่วงนี้เพิ่น เฮ็ดหยังแน่เพิ่นมีความคืบหน้าแนวใดครับ นี่แหละครับบริเวณหลังบ้านเพิ่นที่ศาลนี่ครับ ตอนนี้กำแพงเพิ่นก็ เสร็จแล้วครับกำแพงรู้สึกจะเสร็จแล้วประตูเขาด้านหลังเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยครับ ในข่าวว่า อีกบ่กี่มื้อเนี่ยครับเพิ่นที่กะที่ นิมนต์พระมาฉันเขาอยู่บ้านแล้วมาทำพิธีอยู่ครับในข่าวว่าจังสัน ก็เดี๋ยวจักน้อยเฮาจังไป ฟังรายละเอียดจากเจครับตอนนี้มาเบิ่งว่าเฮียเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หลังบ้านครับ โอ้เฮียเพิ่นทำงานเองตัวนี้ไหมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ เฮ็ดเองตัวนี้ไหม สิเฮ็ดหยังน้อนี่น้อมองนี่
นั่นจิปลูกดอกไม้หรือ
โอ้สิเฮ็ดหมองปลูกดอกไม้ โอ้ ขยันไว้เฮียนี่ไหม
มากับไผล่ะ
มาผู้เดียวครับ โอ้เฮียเพิ่นทำงานแต่เช้าเลยครับ เฮ็ดเองบ่จ้างสร้างว่าซั่นตรงนี้ เฮ็ดหม่องปลูกดอกไม้ เอาทาเขาทาโอ้เฮียเพิ่นเป็นคนขยันเนาะเฮ็ดรถก็เก่ง เฮ็ดปูนก็ได้ มีความสามารถรอบด้าน เฮ็ด YouTube ก็ยังได้อีก ชอบพารวย เฮียนี่ได้สู้แนวครับ นี่แหละครับพี่น้องเฮียเพิ่นเป็นคนขยันเพิ่นก็ทำงานอยู่ตลอดครับ บ่มีเวลาว่างมาสั่นเพิ่นว่า เอาอยู่จังซี่ล่ะครับ สวัสดีครับเจ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะส พาโชคแล้วก็ชอพารวยค่ะ
เป็นไดน้อหลายมือบ่ได้พอกันมีข่าวหยังดีๆแน่บ่น้อเจตอนนี้ช่วงนี้
มาอัปเดตดิ
ครับมาอัปเดตเบิ่งมาก็ติดแล้วก่อนมือเฮาสิเฮ็ดพิธีเนาะ ก็มาคุยให้พี่น้องฟังเบิ่งว่าเป็นจังไดเรื่องราวต่างๆ
<laughs> จ้ะ
ช่วงนี้มีหยังเกิดขึ้น แน่
บ่ทันได้มีหยัง
หลังจากที่หวยออกมานี่เฮามีฝันดีไป ได้ตัวเลขไปมีตัวเลขในใจแน่บ่จังสินะ
จ้ะก็ฝันดีละแต่ว่าบ่ได้ฝันเป็นเลข ก็มีสัญญาณดีคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ
โอ้มีสัญญาณดีอ้าว
จ้ะสัญญาณดีน่าจะนั่นอยู่ดอก
ได้การนี้ถึงกันว่ามีสัญญาณดี
แต่ว่าบ่ได้ฝันบ่ทันได้ฝันหยัง งวดนี้สิตัดให้แล้วก็บ่ให้สับสนงวดที่แล้วนะมันฟ้าวโพด
เออแมนแมนแมนงวดนี้เอา
อันช่องที่เข้าเจ้าโทรมากก็บอกบ้านเลขที่1991ตัดให้พร้อมทั้ง4114บัดนี้ช่องมายามมื้อเช้าฉันฟ้าวฉันเลยเดียวให้914ถ้าเข้าเจ้าตัดเอามันก็ได้บางคนเข้าเจ้าตัดเป็นก็ได้
เอาที่จริงมันก็ได้คันผู้เข้าใจเนาะแต่ว่ามันก็หาลางเที่ย
จ้า จ้า
คนก็ฟ้าวไปซื้อคือกัน
จ้าจ้า การ ก็จังใดล่ะ ก็บอกว่าให้ฟันธงมือเศร้ามือหวยออกคลิปอื่นก็อย่าไปเน้นอย่าไปซื้อฉันก็บอกอยู่ตลอด
ครับ
มือเศร้ามือหวยออกให้เบิ่งคลิปมือนั่นมันจังแมนฉันกับฝันใหม่
ครับ ที่จริงมันก็ถูกต้องเพราะว่า
เลขมันเปลี่ยนได้
ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้เนาะความฝันก็เปลี่ยนได้
จ้า จ้าเปลี่ยนได้เมิด ก็เป็นแนวทางให้เบิ่งซื่อให้ไปเสี่ยงเบิ่งอันคลิปก่อนน่ะ
ครับ แมน
กับพากันอย่าถูกพากันทื่นหลายเห็นโซ่กระดาษก็สิไปทื่นโลดก็สิว่าให้บ่ถือกผู้ลางคนว่าบ่เห็นให้ถือกยามเลขออกแล้วมาว่าให้ถือกก็ติดตามบ่จริงคือว่าคนสัญจรคนติดตามบ่จริง
อ่า แมน เอาที่จริงถ้าติดตามจริงๆต้องรู้เลยว่า10 งวดเนี่ยมันเป็นที่มาจังไหนเนาะมันก็คือเลขนี่เลขมงคลมันอยู่กับตัวเจอยู่แล้วเนาะ
จ้า
เกี่ยวกับเจเกี่ยวกับเฮียนี่ที่ทำให้พี่น้องได้โชคได้ลาภมาตลอด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฉันได้จากฝันได้จากเลขธูปฉันบ่ได้คำนวณอีหยังบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาคำนวณคือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านนี่เพิ่นให้โชค
ครับ ครับ
ให้มา10 งวดนี่ฉันก็เงือดอยู่ดอกทั้งที่ฉันบ่สามารถสิบอกได้ว่าเลขสิออกตัวใด
อ่า อืม
แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกจังใด แล้วก็บ่ฮู้มีแต่ฝันอาศัยฝันเท่านั้นกับเลขธูป
เออ อาศัยภูมิอาศัย
จ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่นี่เนาะ
จ้าเพราะว่า ตื่นขึ้นมาทุกเช้านี่ฉันต้องไปเฮ็ดบุญเมื่อเช้าก็ไปใส่บาตรไปทุกมื้อบุญหยังก็ตามบ่ว่าแต่ไปวัดเฮ็ดน้ำข้นน้ำสัตว์น้ำหยังก็แล้วแต่
ครับ ว่าแต่มีโอกาส
ถ้าคนจิตใจดีนะเขาจะเข้าใจ
ครับ
คันคนถูกหวยนะมีแต่คนดีคนจิตใจดี
ครับพอมันเงินเทวดาได้เนาะ
จ้า
เป็นเงินเทวดา
คนที่จะถูกหวยน้ำสันนะต้องเป็นคนที่พูดดีคิดดีทำดีทำทานด้วยใจบริสุทธิ์
ครับ
ทานศีลภาวนาเขาสิมีในโตเขาเพราะเขาเลียวเห็นฉันเดียวให้เขาสิปั๊บเลย914เขาสิตัด1914ปั๊บเลยคนมีบุญ
อืม
คนบ่มีบุญนี่หาไว้เฮาบ่ใกล้จักเม็ดบ่เขาจังสั้นจังซี่มีปัญญาใส่สติ
อืม
มีปัญญาใส่สติมีตาสองตาอยู่ให้เบิ่งเอาซับเอาในหัน
อืม
ฉันก็บอกว่าได้ว่าสิออกตัวใดถ้าฉันรู้ฉันสิเดียวสามตัวตรงเลยอันนี้ฉันบ่รู้คือกันฉันเว้าไปเองเว้าด้วยความคิดในสมองเว้าไปเองโดยที่บ่รู้ว่าเว้าหยัง
ครับ ครับเพราะว่าเฮาก็เป็นผู้ให้แนวทางเนาะ
จ้า จ้าแนวทางอย่ามาด่าฉันเด้อบอกไว้ก่อนนะ ธรรมดานี่บ่ให้เลยเลขงวดนี้เงียบเลย
อืม ครับ
บ่ให้เลยเลขงวดนี้ธรรมดาให้เห็นคอมเมนต์เนี่ยผู้ใดให้เขาไปอ่านคอมเมนต์ถ้าเห็นคนคอมเมนต์ว่าฉันน่ะถล่มมันเลย <laughs> ถล่มคนซัวบ่เป็นหยังดอก
<laughs> ครับ
<laughs> ถล่ม
ไอ้ที่จริงเฮาบ่ได้ไปเฮาบ่มีเจตนาว่าสิไป
คนดี <laughs> จ้า
บอกเลขว่าให้มันถูก100%ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็
จ้า
เป็นเพียงแนวทางที่เฮาให้ไปเนาะเจ้เนาะ
จ้าฉันบ่ได้บอกว่าเขามาเบิ่งช่องฉันเด้อฉันให้เลขถึงฉันสิฉันบ่ได้ว่าฉันให้แนวทาง
ครับ
เบิ่งบ่พอใจผ่านหนีเลยบ่ต้องมาคอมเมนต์ด่าฉัน
ครับ
คอมเมนต์ก็บ่ต้องคอมเมนต์เบิ่งซื่อๆคันสิลักเอาเลขได้เลขแล้วก็รีบไปซื้อ
อืม
ขี้ที่ไรก็บ่ต้องถือดอกเลขนะคนขี้ที่น่ะ
<laughs>
<laughs> ขี้ที่เอาเห็นแก่ตัวบ่ต้องถือดอกเลข ฉันสิส่งไล่ให้ซุ่มเทียนเขาเจ้ามีสลีปล่ะมาให้ก่อนมือเลขออกคันใดดินี่ นั่นค่อยว่ากันเพราะว่าผู้มีน้ำใจเพิ่นก็ค่อยเฮาอยู่
ครับ อ๋อเพิ่นพี่น้อง FC นี่ผู้เพิ่นดีเพิ่นดีคักจะเด้
จ้า สายบุญเพิ่นดีอีหลีดินับถือน้ำใจเพิ่นฉันบ่ได้เรียกร้องเด้อฉันบ่ขอ
ครับ ครับ
ถือให้ก็เอาบ่ให้ฉันก็บ่ได้ว่าเอาแล้วก็จะมาว่าฉันเป็นคนอยากได้เงินคน
อืม
หลอกคลิปลงคลิปหลอกประชาชนทั้งประเทศนี่โธ่ว่าผู้ขาสิไปหลอกคนใดทั้งประเทศจังใดเนาะ
อืม
ใครแต่เขาหลอกฉันตัวเขาสิโง่ฉันหลอกอยู่ว่าล่ะประชาชนก็ได้โอ
<laughs> แม่น้ ทุกคนมีสติปัญญา
เขาโอนเงินมาให้ก็ด้วยความจริงใจของเขาเขาเป็นบุญเขามันบ่
ครับ ครับ
เขาที่มาเฮ็ดมาสร้างให้ฉันเนี่ยผู้ลางคนว่าศาลพระภูมิก็อยู่ในบ้านเขาอีหยังสิไปเฮ็ดให้เขาเฮ็ดหยังสิไป
อืม
โอนเงินไปให้เขาเฮ็ดหยังกันแล้วแต่คุณบ่ชอบคุณบ่ต้องมาเบิ่งฉันบ่ต้องมาโอนให้ฉัน
อืม ครับ
ฉันบ่เอาของคุณอยู่แล้ว แต่ฉันให้บอกคนนี่ฉันทำบุญ
เฮาก็ เฮาก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังเนาะเพิ่น
จ้า จ้าฉันทำบุญ
ได้เพิ่นถูกเลขถูกหวยเพิ่นก็ เอามาซอยเฮาอันนี้ก็คือให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจของเพิ่นเนาะ
จ้า มีคนโทรมาหาฉันหลายว่าลางคนก็บ่มีเงินกินข้าวลางคนก็เป็นหนี้ฉันก็รีตนขอเลขเด้อแม่วันที่1 เมษายนฉันเห็นเขาเจ้าโทรมาฉันก็สงสารใจอ่อนอยากสงสารเขาจับใจแบบว่า
อืม
ก็อยากให้เขามีอยู่มีกินพอได้ใส่ได้สอยแบบว่า ถือนี่ถือน้อยมันก็ดีดีเนาะคนเฮาเนาะ
ห้วย ได้หน่อยมันก็ดีกว่าเสียหน่อยเนาะ
ฉันละรีตนเขาจับใจเขาโทรมาน่ะ
ครับ
ก็เลยว่ามือหวยออกกับพากันโทรมาเอาโลดแต่ว่าขันสายบ่ว่างขันเจ้ข้าทายทำอยู่กับจะเฝ้าอัน
อืม
ให้โทรเขาไม่ยังสินะจ๊ะ
ครับครับ
แต่ว่ามีร่างดีอยู่ดอกงวดนี่ฝันกับฝันดีเห็นบ่หนูฝันงวดก่อนฝันว่าล่ำบ้านเลขที่คักๆล่ำหนูยังว่าพอฟังหนูใส่สุดอันสดาล่ำงามอันศาลพระภูมิอันตุ๊กตาอยู่ศาลกะล่ำน้ำกัน
เออเออ แม่น
บ้านเลขที่คักๆบ้านนี้จื้อไว้
อ๋อ มันก็แม่นอีหลีเนาะแล้วก็ พญานาคนอนมาเนาะคือสร้างฝันนี่เนาะโอ้ยเนาะ
นะก็เป็นเลขเบิ้ล พญานาคนอนเง่ามาสององค์อันสีเขียวกับสีขาวก็เป็นเลขเบิ้ลสัญญาณแม่นบ่
โอ้ ยเว้าแล้วนี่เฮาก็คือปองโพดบัดเลขออกมาแล้วเนาะ
อีหลี แม่เรามาเห็นบ่พ่อนางอยู่นี่บ่ถ่ายคลิปเราว่าเราท่าฝันว่าท่าสีบาทแล้วบ้านเลขที่ 22เราเว้าไปได้ยินหมดทุกคนแม่นบ่
เออ เออ ถ้าอยู่แต่ว่าตอนออกคลิปเพิ่น
บ่ได้เอาตอนนั้น
บ่ได้เอาตอนนั้นครับแม่น
บ่ได้เอาตอนที่เราว่าบ้านเลขที่ 22 นั่น
แม่นเสียดายยังว่าเสียดายนำกัน
แหละพลาดอีกแล้วเฮาพลาดอีกแล้ว
ยังว่างวดเบิ่งหนึงหั่นมาเสียดายยังตีมาเสียดาย191กับ22 คุณยายเรา
บ้านเลขที่ นี่แหละทะเบียนรถคันเก๋งคันนั้นก็9822บ่ได้เอามาจอดมื้อนั้น
อืม เออเนาะ
คันแม่ <coughs> นเอามาจอดแม่นบ่ล่ะ
ก็สิเห็น
เว่นเลย
ในเช้ามื้อ
9889แม่นบ่ล่ะเอ้า
เออ
นั้น
นี่เด้22ก็สิต่อ 22อีกแม่น้บ่
โอ
จ้าก็ในเช้า
ยเว่น
ก็สิ
มื้อนั้นก็สิได้ทั้งบนทั้งล่าง้
เว่นเลย โอ ยยังว่าเสียดาย
จ้า เบิ่งงวดนี้
วันนี้แหละเอาไม้พี่น้องเด้อเอาไม้
เพิ่นสิว่าจังใด ฉันก็สิ
งวดนี้
ขอขมาเพิ่นแล้วก็เอาพระมาสันเขาถวายสังฆทานถ้าเพิ่นเมตตาสงสารเฮา FC ก็สิมีเงินใส่อยู่ดอกงวดปีใหม่สงกรานต์นี่
ครับ พอ เฮาทำบุญพร้อมเนาะ
จ้าจ้าด้วยใจบริสุทธิ์
เฮาทำบุญทำทานครับ
แต่ว่าสันในใจสันนี่มีความรู้สึกว่าเพิ่นสิโพดภัยอยู่ที่งวด1 เมษาอาจจะได้3ตัวอยากให้
ครับ
FC ถึกหลายๆแล้วมาม่วนอยู่บ้านสัน
ครับมาม่วนนำกันเนาะน่าทำบุญนำกันเนาะ
อยากให้เข้าเจ้ามาเยี่ยม จ้าอยากให้เข้าเจ้ามาเล่นน้ำอันคนมาพอกันม่วนๆจังซี่นะจ้าสงกรานต์นะ
ครับ ครับ มาสวนเสเฮฮาคุยกันเนาะ
จ้า รู้สึกดีใจอยู่สิได้พ้อ FC ที่บ่เคยพ้อเข้าเจ้าถือวันที่1เข้าเจ้าก็สิมาหาเฮาว่าฉันก็สิขอให้เต็มที่แหละจ้าเพราะว่าฉันก็
ครับ แม่น
อาลีโตนคนอยู่อยากให้เพิ่นซื้อบ่ได้เด้อค่ะขอบอกฉันซื้อบ่ได้แต่ว่าฉันบอกเรื่องน้ำใจให้บ่ให้บ่ได้เรียกร้องเด้อจ้าจะเข้าใจผิด
อืม แล้วแต่พี่แต่น้องเนาะแล้วแต่พี่น้องผู้เพิ่นมี
จ้า จ้า
น้ำใจเพิ่นสิให้มานี่เจก็บ่ได้เรียกร้องหยังจักเทื่อดอก
จ้า บ่ต้องมาถามว่าเจ้ถือหลายบ่ได้เท่าใดบ่ต้องถามเพราะว่าบ่ซื้อบ่ซื้อบอกบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อจะบอกให้คนซื้อผู้ใดมีน้ำใจก็ซื้อเพียบาท2
อ่า ครับ
บาทก็แล้วแต่ให้บ่ให้บ่ได้ว่าเอา
แม่น ครับ
บ่ได้ซีเรียสตรงนั้น
คันผู้ใดโชคดีก็ในช่วงปีใหม่สงกรานต์เนาะก็เอาน้ำหอบน้ำหอมมา
จ้า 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 หมากไม้มาไหว้ปู่
ครับ
มาพรมมาไหว้
นั่นแหละ
มาไหว้มา
ไอ้
ให้มาขอโชคลาภเอาน้ำปู่เฮานี่ล่ะ
อัน พ่อปู่ไอ้กะซี่ตระกูลเนาะ
จ้า
ปู่ศรีตะกุลนี่เนาะ
มีพ่อปู่ศรีสุโธ พ่อปู่ผู้ชงนาคราชพ่อปู่วาสุกรีพ่อปู่สิงหา
สิงหานะ
อยู่น้ำสันนี่
สี่ปู่สี่องค์
สี่ปู่
ซี่ตระกูล
สี่ตระกูลบัดนี้
สี่ตระกูลสี่องค์
ซี่เหงาซี่เรานี่มา
ปู่มุจลินน่ะ
สี่เงา
อยู่นำกัน
สิปั้นรูปเหมือนว่าท่านได้ปั้นเพิ่นจะมาอยู่น้ำสันแต่ว่าเงินบ่ท่านมีขอแล้ว 1 เมษายนนี่ให้ได้ปั้น
อืมอืม อืม เออเออ
ได้แต่กำแพงด้านเดียว
ครับ
กำแพงอีกด้านนี้วันใดท่านด้านนี้ท่านใดก็สิมุ่งหลังคาให้เพิ่น
ครับ
จังได้เมษายนนี่วันที่1นี่
ซี่ตระกูลบ่ธรรมดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
แต่ตระกูลใน
ครับ
ค่ะเป้าหอดใส่แล้วบ่ว่างั้น <laughs> คือ
อืมพอฮอดช่วงทำบุญทำหยังนี่แหละอืม
จ้ากะสิอันมีอันเอาผ้ามาสันเขาถวายสังฆทานน้ำมื้อวันที่28เป็นวันพายใหญ่เนาะ
ครับ
สันเพนดอกในการทำพิธีขอโชคลาภบนบ้านละจ้าซื้อหมากไม้เก้าย่างหมากผู้หยังล่ะจ้า
อืม อ๋อเมื่อ 28 เนาะวันที่28ครับ
จ้าขอโชคลาภให้ FC คือเก่าหันหลายย่าน FC ผิดหวัง
อืม
เขาก็ล่อเฮาอยู่เฮาก็ต้องซอยเขาเต็มที่ละจ้า
ครับครับ อันนี้หมายเลขอันแม่นหยังเจที่เขียนไว้
อันวันที่18อันลูกน้องที่เขามาผ่อนรถน้ำนี่ล่ะรถเป็นชื่อสันเขามาผ่อนน้ำเฮาอันว่าล่ะบัดนี้
อ๋อ ครับผม
เราผ่อนมาจากงวดแล้วคือพ่อ ปี
เกิน12งวดแล้ว
เกิน1 ปีประมาณปีกว่านะ
อ๋อเกินหนึ่งปี อืม
อันมือวันที่18น่ะเราไปขายพวงมาลัยอยู่ไฟแดงอุดรเนาะเราอาชีพขายพวงมาลัยแล้วมาผ่อนรถนำ
อืม
แล้วมากลับจากขายพวงมาลัยรถเขาออกจากซอยมาน่ะเราตกใจเราเบรกรถเลยหมุนไปใส่รถดีแม็กเขาไม่ๆพุ่นน่ะป้ายแดงเขาพุ่นน่ะก็เลยได้เสียเท่าใดพ่อ
อ่า
25,000ค่าหมด
25,000ค่าหม่องเลยแล้วก็สิได้ซ่อมรถอีก18,000มานี่รถเป็นชื่อฉันแต่ว่าเรามาผ่อนนำเฮาจังซี่นะลิตนแล้วอยู่เสียเงินหลาย
อืม อ่า
บัดนี้ฉันเลยว่าจังได๋ถ้ารถเฮาพังคันใดหนักๆซ่อมหนักๆนี่มันมักออกเลขซั่นเนาะ
โอ้
ฉันก็เลยเขียนหมายเลขทะเบียนไว้ให้
สิครับ
FC ไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อนอย่าฟ้าวซื้อหลายเด้อเสี่ยงเบิ่ง
อืม โอ้ครับครับพ่อ
ถ้าเอาคลิปสุดท้ายมื้อเลขออกนี่ทะเบียนรถ
เอาไปวิเคราะห์ไปวิเคราะห์ครับ
นี่ทะเบียนรถ
ครับ ทะเบียนรถ
2827
อืม เกิดอุบัติเหตุวันที่18นั่นบ่ครับ
จ้าเพราะว่าเราตกใจเขาออกจากซอยเราเบรกแล้วเลยหมุน
อืม โอ้2827
พังพินาศเลยรถหม้อน้ำแตกแอร์พังพินาศเบิดกระโปรงยบเบิด
827 287เนาะ
ค่ะฉันก็ตัดให้ซ้ำนี่แล้วเสี่ยงมึงสักก่อน
82 ครับโอ้อันนี้ตัดได้สวยด้วยนี่
หานเป็นเลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่นะจ้า
ครับ ครับเป็นเลขหน้าเลขหลังได้เด้อพี่น้องเอ้ย
จ้ากะเสี่ยงสักก่อนอย่าเฝ้าไปทื่นไรเด้อบ่ทันได้แม่นความจริงเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> เอาให้เบิ่งซื่อๆ
แต่ว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่น่าสนใจเนาะ
จ้า จ้า จ้าอยู่ซื่อๆเราขับรถมาเราบ่เคยเกิดดิ มีมือนั่นจักเป็นอีหยังแล้วว่าความตกใจมาแต่ไสบ่รู้ว่าซั่น
อืม
ก็ที่ได้เสีย25,000เพราะว่าเราบ่มีใบขับขี่
อืม อืม
เราสิเฮ็ดอยู่
ประกันของเราก็บ่มีมีแต่พ
เออ
อืม
รบ
จ้าหั่นล่ะเรา
ซื่อๆ
อืม
มาที่นี่ประกันของรถคู่กรณีมานี่
ก็เลยได้เสีย
นี่
บัดที่นี่เขาเลยแบ่งเครื่องกันระหว่างประกันกับเจ้าของรถ
อืม
นะ
อย่าพูดออกอากาศสิ
บัดที่นี่
เอาอย่างนี้
นายแจ้งเข้าไปบ่มีคู่กรณี
อ่ะบัดนี้เราไล่ก็จะจบแล้วนะ
จ้า อยากมีโชคลาภก็ให้มันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อจ้าจิตใจดีอย่าไปว่านินทากล่าวร้ายผู้อื่น ให้เป็นผู้มีจิตใจดีอ่อนหวานอ่อนโยนมีเมตตามุทิตาอุเบกขา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ
อย่าเป็นคนจิตใจบ่ดีมันจะบ่มีโชคลาภ
ครับครับครับก็ขอบคุณเจหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่อีกบ่กี่มื้อนี่แหละครับขอขอบคุณครับ
จ้ามาอัปเดตเรื่อยๆเพราะว่า FC เขาก็สิค่อยเบิ่งแม่นบ่มีเลขเขาก็อยากเบิ่งจังซี่นะ
ครับครับ ครับครับครับเพราะว่าเขาจะพี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งความเคลื่อนไหวเนาะครับเนาะ
อยากเห็นอยากเว้าอยากคุย จ้า
ครับก็ขอบคุณเจหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับ
จ้า
สำหรับแนวทางครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ